แม้เทวดายังไม่ชอบ จัดวางหิ้งพระผิดที่ผิดวิธี ระวังอัปมงคล เทวดาจะไม่ลงมาปกปักรักษาคนในครอบครัว มีแต่ความร้อนอกร้อนใจ คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้ง รู้แล้วรีบเปลี่ยนรีบแก้ แล้วชีวิตท่านจะดีขึ้นภายใน7 วัน ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านกล่าวเอาไว้ว่าเราควรจะหันหน้าหิ้งพระไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ แต่หากสถานที่ไม่อำนวย มีข้อยกเว้น เราสามารถที่จะหันหน้าหิ้งพระไปทางทิศตะวันตกหรือทางทิศใต้ได้เช่นกัน แต่เราไม่ควรหันหน้าหิ้งพระไปทางห้องน้ำ หรือตั้งหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชาพระติดกับผนังห้องน้ำ หรือด้านหลังหิ้งพระเป็นห้องน้ำ หากบ้านไหนที่เจอสิ่งดังกล่าวนี้ ท่านสามารถที่จะตั้งหิ้งพระให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก หรือทางทิศใต้ได้ ไม่ใช่จะเอาแต่ทิศที่ดีเพียงอย่างเดียว จนลืมมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป การตั้งหิ้งพระติดกับห้องน้ำ หรือชิดกับผนังของห้องน้ำอย่างนี้ เป็นการไม่ควร หากใครที่ทำอยู่ ควรปรับเปลี่ยนเสียใหม่ ห้ามตั้งหิ้งพระอยู่ใต้บันได หรืออยู่ใกล้ทางเดิน เพราะเป็นสิ่งที่ไม่ควร เรื่องนี้มีประสบการณ์มากับตัวของอาจารย์เอง มีโอกาสได้ไปพบวัดแห่งหนึ่ง ท่านเจ้าอาวาสได้ตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระเอาไว้ใต้บันไดทางเดินขึ้นกุฏิ กุฏิของท่านเป็น2ชั้นบน สมัยก่อนนั้นท่านนอนพักอยู่ด้านบน ต่อมาท่านเกิดความเป็นห่วง กลัวว่าพระพุทธรูปที่วางอยู่ใต้บันไดจะหาย ท่านก็เลยย้ายลงมานอนอยู่ด้านหน้าองค์พระใต้บันได ประกอบกับท่านเจ้าอาวาสรูปนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ทำให้ท่านขึ้นลงกุฏิชั้นบนด้วยความยากลำบาก อาการเจ็บป่วยของท่านรักษาไม่หาย ท่านดื่มยาสมุนไพรทุกวัน แต่อาการของท่านก็ยังไม่ดีขึ้นเลย จึงได้แนะนำท่านว่าลองให้ท่านย้ายที่นอนเสียใหม่ ห้ามไม่ให้ท่านนอนอยู่ใต้บันได และไม่ควรตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระไว้ที่ใต้บันได เพราะเป็นการไม่เหมาะ หากไม่เช่นนั้นแล้ว อาการเจ็บป่วยของท่านจะรักษาไม่หาย แต่ด้วยความที่ท่านถือทิฐิพระมานะครูท่านจึงไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่แนะนำ ต่อมาไม่นานอาการป่วยของท่านก็กำเริบ ทำให้ร่างกายของท่านทรุดลงและเสียชีวิตในกาลต่อมา สิ่งเหล่านี้เราไม่ควรมองข้าม บ้านไหนที่ตั้งหิ้งพระเอาไว้ใต้บันได หรือใกล้กับทางเดิน ควรจะย้ายตำแหน่งเสียใหม่ หากไม่เช่นนั้นแล้ว คนอยู่อาศัยจะเกิดความเจ็บป่วยได้ หรือคนในบ้านไม่สบาย เทวดาท่านไม่ลงมาที่หิ้งพระ หากเรารู้เอาไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม หากเราลองคิดทบทวนดูก็จะทราบได้ว่าการที่ท่านนำเอาพระพุทธรูปมาตั้งไว้ใต้บันได เวลาพระเณรเดินขึ้นลงก็จะก้าวข้ามศีรษะของพระ ซึ่งเป็นการไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง ด้วยสาเหตุนี้เองทำให้ท่านเจ้าอาวาสเกิดล้มป่วยลง เพราะเทวดาไม่ปกปักรักษา ท่านเป็นถึงเจ้าอาวาสแต่ทำไม่ถูก อาจารย์เองก็อยากจะช่วยเหลือท่านแต่ก็จนใจ เลยต้องปล่อยให้ท่านเป็นไปตามกรรมหนอ สำหรับจำนวนพระพุทธรูปบนหิ้งพระที่เหมาะสม คือ 1 องค์สำหรับหรือหิ้งพระขนาดเล็ก 3 องค์สำหรับโต๊ะหมู่บูชาขนาดเล็ก หรือจะเป็นหิ้งพระขนาดพอประมาณ 5 องค์สำหรับโต๊ะหมู่บูชาขนาดกลาง 7 องค์สำหรับโต๊ะหมู่บูชาขนาดมาตรฐาน 9 องค์สำหรับโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่ บางคนถามว่าถ้าหากไม่มีพระพุทธรูปจะทำอย่างไรดีหนอ ไม่ยาก เราก็หารูปขององค์พระ หรือจะเป็นหนังสือพระ หรือหนังสือบทสวดมนต์ จะมีรูปของพระสงฆ์ เมื่อเราได้มาก็นำมาตั้งไว้บนหิ้งพระ เวลาที่เราไหว้พระสวดมนต์ เราก็เอาหนังสือมาวางไว้ตรงหน้าน้อมจิตนำพระมาสู่ใจของเรา หรือเราจะใช้รูปของพระพุทธรูป หรือรูปของพระสงฆ์มาติดไว้บนหิ้งพระก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่เราต้องดูด้วยว่าหิ้งพระของเราเล็กนิดเดียว เอารูปที่ใหญ่จนเต็มหิ้ง อย่างนี้ก็ดูไม่เหมาะนัก หากเรามีพระบรมสารีริกธาตุก็นำมาตั้งเอาไว้ตรงหน้าพระพุทธรูป หากเรามีรูปหล่อเหมือนของครูบาอาจารย์ เราก็สามารถที่จะตั้งต่ำลดหลั่นกันลงมาจากพระพุทธรูป แต่ต้องให้ต่ำกว่าพระบรมสารีริกธาตุ หากเรามีพระเครื่องไม่ควรนำมาวางรวมกันบนหิ้งพระ เพราะจะทำให้หิ้งพระรกรุงรัง ดูไม่งามตา เราควรจะเก็บเอาไว้ในตู้พระหรือลิ้นชัก รวมกับหนังสือธรรมะได้ เพราะไม่เช่นนั้น หิ้งพระจะกลายเป็นกรุพระแทน มองดูเหมือนกับร้านให้เช่าบูชาพระเครื่องไป บางคนทั้งตะกรุด ผ้ายัน วัตถุมงคล เยอะแยะมากมายจนเต็มไปหมด อย่างนี้มันเกินความจำเป็น อย่างงมงายจนเกินเหตุ หากเรามีรูปพระสงฆ์เราสามารถจะนำเอามาแขวนให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปบนหิ้งพระได้ 1. ไม่ควรตั้งหิ้งพระรวมกับหิ้งเทพ หากเราบูชาเทพก็ควรแยกหิ้งบูชาเอาไว้ต่างหาก 2. ไม่ควรตั้งหิ้งพระอยู่ในตำแหน่งสูงจนเกินไป เวลาจะเอาของขึ้นหิ้งบูชา ดีไม่ดีจะพลัดตกลงมาแข้งขาหัก แทนที่จะได้บุญกลับทำให้ตัวเองเป็นทุกข์เดือดร้อน บางบ้านตั้งหิ้งพระอยู่ใต้บันไดหรือใกล้กับทางเดิน เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง บางบ้านตั้งหิ้งพระเอาไว้ในห้องนอน เวลาที่สามีภรรยาร่วมหลับนอน หรือเปลี่ยนเสื้อผ้า เป็นการไม่เหมาะ บางบ้านเห็นเอาไว้ในครัว ผัวเมียทะเลาะกันทุกวัน ทานข้าวไม่ทันอิ่มท้อง ต้องมีปากเสียงกัน 3. ไม่ควรนำรูปภาพของบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย หรือรูปของพ่อแม่มาตั้งรวมกับหิ้งพระ ไม่ควรนำเอาอัฐิของคนตายมาวางไว้บนหิ้งพระ เพราะคนตายเป็นสัมภเวสี จะเอามาวางรวมกับหิ้งพระไม่ได้ เพราะจะทำให้ดวงวิญญาณของคนตายไม่มีความสงบ เพราะลูกหลานทำไม่ถูกต้อง เราควรแยกหิ้งของบรรพบุรุษออกมาต่างหาก จัดวางให้มีตำแหน่งต่ำกว่าหิ้งพระ หากเราได้ทำเช่นนี้แล้ว จะทำให้บ้านเรือนเกิดความร่มเย็นเป็นสุข 4. ไม่ควรปล่อยให้ห้องพระโต๊ะหมู่บูชา หรือหิ้งพระเกิดความสกปรก บางบ้านปล่อยให้หยากไย่รกรุงรังสกปรก เวลาที่เราเอาของขึ้นหิ้งก็ไม่เคยเอาลง แจกันดอกไม้ก็ปล่อยให้แห้งเหี่ยวเฉา ไม่เคยทำความสะอาดเลย ในกระถางธูปก็ไม่เคยเอาขี้ธูปออกไปทิ้ง อย่างนี้แล้วเทวดาท่านจะไม่ลงมาดูแลรักษา บ้านไหนหากหิ้งพระสกปรก ผัวเมียจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอ ลูกเต้าเกเร ว่านอนสอนยาก คนอยู่อาศัยมีแต่ความร้อนอกร้อนใจ กิจการงานตกต่ำ ค้าขายขาดทุน 5. ไม่ควรนำเอาของขึ้นหิ้งพระ จนดูรกรุงรัง เช่นหิ้งพระเล็กเกินไป ของบูชาเต็มหิ้งพระ บางบ้านเล่นเอาขนมะพร้าวทั้งลูกขึ้นไปไหว้ บางคนเอาผลไม้ใส่จนเต็มถาด ล้นหิ้งพระ บางบ้านเอาฟักทองสับปะรดขึ้นหิ้งพระด้วยก็มี เอามันทั้งลูกเลย ดีมากขอเจริญพร ดีสำหรับคนทำ แต่เทวดาท่านไม่ชอบ เพราะมันรกรุงรัง หากเราจะจัดข้าวของขึ้นหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา เราควรจัดใส่จานเล็กพอประมาณ บางคนเอาน้ำทั้งขวดใส่หลอด ขวดน้ำสูงกว่าเศียรพระ อย่างนี้ไม่ควรทำ เห็นมาเยอะ บางคนเอาขวดน้ำอัดลมทั้งขวดเลย ใส่หลอดให้ด้วย กะไหว้พระดูดน้ำอัดลม อย่าทำเช่นนั้น เราเป็นชาวพุทธ ต้องรู้จักศึกษาด้วยว่า สิ่งไหนควรไม่ควร หิ้งพระเล็กนิดเดียว ขวดน้ำสูงท่วมหัวพระ หากเราจะนำน้ำดื่ม ควรหาแก้วเล็กใส่น้ำ วางบนจาน หรือพานรองรับให้ดูสวยงาม เมื่อเราถวายเช้า ตอนบ่ายก็ลาเครื่องบูชา อย่าปล่อยให้ค้างคืน เดี๋ยวมดจะขึ้น ทำให้หิ้งพระสกปรก เป็นการไม่ควรอย่างยิ่ง บางบ้านหิ้งพระมีพระพุทธรูปกี่องค์ เจ้าของบ้านถวายน้ำจนครบหมดทุกองค์ ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ถวายน้ำแค่แก้วเดียวก็พอ เพราะมันจะมากจนเกินความจำเป็น ที่เราถวายน้ำบูชาพระ ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าบ้านเรามีความสุขสงบร่มเย็น เหมือนกับน้ำที่เราถวายองค์พระพุทธรูป ท่านไม่มาดื่มน้ำในแก้วหรอก แต่เราถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอน พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นี่ตรงนี้เราน่าจะคิดได้ บางบ้านเห็นถวายน้ำชาเต็มหิ้งพระไปหมด แก้วน้ำชาก็ดำ ไม่เคยล้างทำความสะอาดเลย แล้วเทวดาที่ไหนจะมาดื่ม หากเราจะนำน้ำชาไปถวายแก่องค์พระ เราจัดเฉพาะวันพระเพียงวันเดียวก็พอ และไม่ต้องถวายจนเต็มหิ้งพระ แก้วเดียวก็พอ มากกว่านั้นมันเกินความจำเป็น 6. การถวายพวงมาลัย เราควรจะวางพวงมาลัยบนพาน ไม่ควรเอาไปวางบนตักพระ บางคนเห็นเล่นเอาไปคล้องคอพระ บางบ้านเอาไปคล้องที่เศียรของพระ มันดูไม่เหมาะสม พระพุทธรูปไม่ใช่นักร้อง เราไม่ต้องไปให้รางวัลกับท่าน แจกันดอกไม้จะต้องไม่ใหญ่จนเกินไป หิ้งพระเล็กนิดเดียว แต่เอาแจกันใบเบอเริ่ม ดอกไม้ก็ไม่ควรให้สูงจนเกินไป บางคนจัดแจกันดอกไม้ สูงจนเกินเศียรพระ จนมองไม่เห็นพระพุทธรูปก็มี อย่างนี้ถือว่าจัดไม่ถูกต้อง หิ้งพระไม่ใช่ร้านขายดอกไม้ 7. กระถางธูปต้องหมั่นทำความสะอาด จุดแล้วต้องเก็บ อย่าปล่อยให้ก้านธูปที่จุดอยู่มากจนเต็มกระถาง เพราะดูสกปรก หิ้งพระไม่ใช่ศาลเจ้า หากหิ้งพระสกปรก เทวดาท่านจะไม่ลงมาเข้าหิ้งพระ หากบ้านของเราคับแคบ ไม่จำเป็นต้องจุดธูปบูชาพระ เพราะอากาศไม่ถ่ายเท การจุดธูปจะส่งกลิ่น ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเกิดเจ็บป่วยได้ กลิ่นของธูปจะทำให้แสบคอแสบตา หายใจลำบาก แทนที่จะได้บุญกลับเป็นโทษแก่ร่างกาย อย่างนี้ไม่จำเป็นต้องจุด 8. การจุดเทียนควรจุดบนเชิงเทียน หากจุดแล้วต้องดับไปด้วยทุกครั้ง อย่าปล่อยเอาไว้ เพราะบางครั้งเกิดไฟไหม้ เพราะความสะเพร่าของเราเอง บางคนถามว่าจุดธูปเทียนไหว้พระ แล้วทำไมเทวดาไม่รักษาคุ้มครอง ปล่อยให้ไฟกลับไหม้บ้าน ที่เขาคิดเช่นนี้ เพราะเขาไม่เข้าใจว่าเกิดจากความสะเพร่าของตนเอง ขาดสติในการไตร่ตรอง เราสวดมนต์ไหว้พระจะต้องรู้ว่าควรหรือไม่ การไหว้พระไม่จำเป็นต้องจุดธูปเทียนบูชาพระ หากสถานที่ไม่อำนวย ไม่ต้องจุด เพราะกลิ่นอาจจะรบกวนเวลาที่เราสวดมนต์ทำให้เกิดไม่สบาย อากาศไม่ถ่ายเท จะเกิดโทษแก่สุขภาพของเราเอง บางบ้านไม่มีหิ้งพระก็ไม่ต้องกังวลใจ ท่านสามารถที่จะไหว้พระโดยไม่ต้องมีพระพุทธรูป คือเรานึกถึงคุณพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นี่บุญอยู่ตรงนี้ พระอยู่ในใจ แค่เรานึกถึงพระ บุญที่เกิดที่ใจของเรา หากสถานที่ไม่อำนวย เราก็ไม่ต้องกังวลใจ เพราะเราอยู่ในห้องเช่า หรือโรงแรม สถานที่คับแคบ เราสามารถที่จะสวดมนต์ในห้องนอน หรือบนที่นอนก็ได้ แต่เราต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย ก่อนสวดมนต์ไหว้พระ ควรจะอาบน้ำ ชำระร่างกายของเราให้สะอาดเสียก่อน ล้างหน้าแปรงฟัน ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง สำรวมกายใจ กราบพระแล้วอาราธนาศีลห้าด้วยทุกครั้ง บางบ้านจัดหิ้งพระสวยงาม ขอประทานโทษ เจ้าของบ้านไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระเลย เขาบอกไม่มีเวลา ขออนุโมทนาบุญด้วย แล้วเทวดาที่ไหนจะมาสวดมนต์ด้วย บางบ้านที่เห็นหิ้งพระอย่างกับศาลเจ้า ข้าวของพรุงพรัง เทวดาไม่ลงมา มีแต่มดกับหนู กับแมงมุมสกปรกมาก ค้าขายก็แย่ ลูกค้าไม่เข้าร้าน เทวดาท่านเผ่นหนีไปหมด พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียน เมื่อเราจุดบูชาแล้ว ต้องลาออกมา มันทำความสะอาด เวลาที่เรากราบพระ จะได้เกิดความชุ่มชื่นใจ ถ้าบ้านไหนหิ้งพระสะอาด เจ้าของบ้านหมั่นสวดมนต์ไหว้พระ บ้านนั้นก็จะอยู่ดีมีแต่ความสุข เทวดาท่านก็จะลงมาปกปักรักษา เด็กมีบุญจะมาเกิด ลูกหลานว่านอนสอนง่าย กิจการงานเจริญรุ่งเรือง หากสถานที่มีจำกัด เราสามารถที่จะวางหิ้งพระเอาไว้ในห้องรับแขกได้ แต่ต้องไม่ให้เด็กไปเล่น หรืออาจจะอยู่สูงกว่าพื้นในระดับที่พอควร หากเป็นห้องเช่า เราสามารถที่จะทำหิ้งพระเอาไว้ในห้องได้ แต่ควรจะมีฉากหรือผ้าม่านกั้นเอาไว้ เวลาที่เราแต่งตัวจะได้ไม่ดูอุจจาตา ถ้าบ้านไหนปล่อยให้หิ้งพระสกปรกรกรุงรัง บ้านนั้นผัวเมียจะเกิดมีปากเสียงกัน ครอบครัวมีแต่ปัญหา ระวังเอาไว้ด้วย เดี๋ยวสัตว์นรกจะมาเกิด ลูกเต้าจะเถียงพ่อแม่ คำไม่ตกฟาก หนังสือหนังหาไม่ยอมเล่าเรียน นี่เพราะบ้านนี้ไม่มีความเป็นมงคลในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย บางคนบอกไม่มีเวลาที่จะสวดมนต์แต่ขอประทานโทษ คุณมีเวลาไปนั่งคุย เรื่องชาวบ้าน ไปนินทาคนนู้น นินทาคนนี้ มีเวลาเล่น Facebook มีเวลาคุยโทรศัพท์กับแฟนเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง แต่บอกไม่มีเวลาสวดมนต์ แล้วอยากจะให้ชีวิตอยู่ดีมีความสุข หากคุณไม่สร้างบุญกุศลให้แก่ตัวเองแล้ว ใครที่ไหนจะมาทำให้ น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล จากอาจารย์สุเทพบุญบำรุงมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ